สวัสดีจ้า บ้านพยุงวงศ์โดยประดมค่ะมื้อนี้ประดมมาเที่ยวเชียงใหม่ค่ะพี่น้อง มากับรุ่นป้าป้าค่ะ ตรงนี้ก็คือจุดไฮไลท์ของจังหวัดเชียงใหม่เลยล่ะค่ะ เป็นประตูท่าแพค่ะ ประตูท่าแพค่ะพี่น้อง นี่ผู้ใดมาเชียงใหม่ต้องมาถ่ายรูปอยู่จุดนี้ค่ะ มีการประดับตกแต่งดอกไม้สวยงามค่ะ โดยเทศบาลของเมืองเชียงใหม่ค่ะพี่น้อง ทั้งนี้ก็สิเป็นจุดไฮไลท์นี่ค่ะ มีนกหลายๆค่ะ จะมีคนในท้องถิ่นค่ะ มาประจำอยู่จุดนี้คือรอการถ่ายรูปให้นักท่องเที่ยวนี่ค่ะ วิธีการ เอาอาหารมาล่อให้นกค่ะ มาล่อให้นกกินแล้วก็มีวิธีไล่นกให้นกบิน แล้วก็ถ่ายเป็นรูปเป็นภาพออกมาสวยงามค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มาเบิ่งวิธีการของเพิ่นค่ะ นักท่องเที่ยวมากหลายค่ะ วิธีการ
ถ่ายรูปเลยค่ะ
เอาอาหารหว่านไปตามพื้นนกมาหลายๆเพิ่นก็สิมีไม้ค่ะไม้กวาดไปแนวนี้ล่ะค่ะ นกก็บินขึ้นก็ถ่ายรูปนี่ค่ะ คนที่ใส่เสื้อสีฟ้าคือคนในท้องถิ่นที่มาคอยถ่ายรูปให้กับนักท่องเที่ยวนี่ป้าลิลลี่ม่วนหลายไล่จับนกค่ะม่วนม่วนมักแห้ง นี่ค่ะ วิธีการไล่นกให้นกบิน แต่ถ้าเป็นภาพที่ออกมาเป็นที่บ่พอใจก็จะให้ทดลองใหม่ค่ะ ให้ถ่ายไปเรื่อยๆจนกว่านักท่องเที่ยวจะพอใจ นี่ค่ะ การถ่ายออกมาก็ต้องใช้ฝีมือในการถ่ายนำเด้อค่ะ ถึงจะได้ภาพสวยๆออกมาคนถ่ายภาพก็มีความสามารถค่ะ ต้องถ่ายเป็นอีกต่างหากถึงจะได้ภาพที่สวยงาม มาเบิ่งค่ะพี่น้องมาเบิ่งภาพที่ถ่ายออกมาแล้วเรียบร้อยค่ะ จะเป็นในลักษณะนี้ค่ะพี่น้องสวยงาม นี่ค่ะ ภาพนี้คือประดมค่ะ นี่ประดม นี่คือจุดไฮไลท์จุดไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ ชอบและพอใจมากๆค่ะ ส่วนภาพนี้เป็นป้าลิลลี่ค่ะ ป้าลิลลี่คนสวย
โอเค
ส่วนภาพนี้แฮงงามค่ะพี่น้อง ป้าหมิวค่ะ ป้าหมิวผู้นำทีมค่ะพาหมู่ไปเที่ยวดีๆหม้องใดงามๆนี่แม่นเพิ่นล่ะค่ะพาไป นี่ค่ะออกมาสวยงาม เบิ่งแหน่ค่ะพี่น้อง คันให้ประดมถ่ายประดมถ่ายบ่เป็นได้ภาพแนวนี้ ฝีมือคนถ่ายทำก็ยอดเยี่ยมค่ะ ส่วนภาพนี้เป็นคู่รัก ที่น่าอิจฉามากๆค่ะ ลุงต้อยกับป้าต้อยค่ะพี่น้อง นี่สวยงามคือกันนี่ไปนำกันดีดี นี่ค่ะ เป็นภาพที่ออกมาอย่างสวยงาม เป็นภาพคู่รักแห่งปีค่ะพี่น้อง นี่อีกจุดหนึ่งค่ะที่ เป็นจุดถ่ายภาพสวยๆงามๆค่ะ ทั้งนั้นจะเป็นสามล้อค่ะ มาเบิง
จะมีพวก ทัวร์ฝรั่งนะ
ค่ะ
เขาจัดทัวร์มา จัดทัวร์มาแล้วก็ ราคาเนี่ยเขาก็ให้เราเต็มที่อ่ะ
จ้ะ นี่สามล้อยังมีให้เห็นอยู่นะคะที่จังหวัดเชียงใหม่
มีประมาณ เดี๋ยวนี้มันมีจริงๆมันก็มี30 กว่าคันแก่มั่งไม่ออกมั่งนะ
อ๋อค่ะ
อายุมากแล้วก็ไปไม่ไหวกันนะ5 ปีก็ยังไม่เห็นแล้วเห็นแต่รถ
คนรุ่นใหม่เขาก็ไม่มาปั่นแล้วเนาะ
ไม่เขาก็ไปไอ้รถแก๊ปรถอันนี้หมดอ่ะ
จ้ะ นี่ค่ะสามล้อที่เมืองเชียงใหม่อยู่ที่ประตูท่าแพนะคะ
ประตูท่า
ประตูท่าแพขอบคุณมากค่ะ สวยงามมากค่ะ
นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ประดมพามาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่เป็นมื้อแรกที่เดินทางมาถึงค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้บ้านพยุงวงศ์เด้อค่ะพี่น้อง ประดมยังอยู่เชียงใหม่อยู่ค่ะ จะพาไปเที่ยวเชียงใหม่อีกตามจุดต่างๆค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ